โอ้โหภูเขาภูเขา
นี่ขนาดฟ้ามันยังไม่เปิดสุดนะเห็นไหม
อะไรไม่
แอนนาเจอเอลซ่าแอนนาข้างบนไงคะ
เอ อ
Beer zombie girl
โอ้
กระเช้าอย่างนี้น่ากลัวกว่าที่กาละอีกเนาะ
นี่สวยกว่าโอ้สวยมากเลยเนี่ย
แต่ละมันไม่ชิดขนาดนี้ฮอกไกโดก็ไม่ขนาดนี้
น่ากลัวอุ้ยมันขึ้นสูงอีกแล้วอ่ะเนี่ย
โอเค โอ้ ถ่ายเบียร์ถ่ายบิ๊กด้วย
เบียร์หนาว
อ่าเห็นเห็นหมดเลยเห็นหมดเลย
ไม่กลัว
แม่หันเนี่ยค่ะ
ไม่ไม่กลัว
เห็นหมดขวาไปเลย
โอ้เธอแล้วเล่นไฟยิ่งไดโนเสาร์นี่แบบยิ่งกว่านี้อีกนะ
อุ้ยเธอจอ
ทำไมฉันเสียวอะ
เธอดูตรงนี้ดิมีรอยลงด้วยนะ เห็นนะมีคนลงมาเห็นนะ
เออมีคนลงมา
อุ้ยอันตรายเนี่ยลงฝั่งเนี้ย
โอ้ดูค่ะเห็นเขาทั่วเลยอ่ะ เนอะ
ต้นคริสต์มาสอ๋อนี่ไง Jingle bell jingle bell
ชิงกาเบล
jingle all the way ผู้หญิงไหนลูกมีผู้หญิงด้วยแอนนาแอนนา
แอนนาค่ะแอนนาโอ้เนี่ยต้นคริสต์มาสอ่ะต้นคริสต์มาส
แอนนาอยู่ในต้นไม้เหรอลูก
โอ้
อะไร
เฮ้ยแต่แต่ขึ้นมาดูสูงจริงนะ
เออ
เนาะ
สูง
เรามองมันไม่สูงไง
เตรียมเอาแกะไว้ลูก
หนาวนะลูก
เออมันมอง
แกะไม่ได้อ่ะ
มันมองแล้วไม่สูงไงแต่ขึ้นมาสูงมาก
แม่ขึ้นเมฆแล้วนะแม่
ฮะ
ขึ้นเมฆแล้วนะ
เฮ้ยสูงด้วย
ขึ้นเมฆ
เอ้
คิดดูนี่ไม่ใช่ดราก้อนดอลล่านะอันนี้มันแค่อันเล็กๆนะเนี่ยถ้าขึ้นอย่างนั้นนี่หืม
ย
ขึ้นทางคน
โอ้ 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 กลัวทำใหม่
แม่กลัวตีเหมือนแม่เลย
โอ้ท็อปดูวิวนี้เจสวยมากอุ้ยท็อป
โหน่ากลัวมากเลยว่ะโคตรสูง
วิดีโอพอยังแม่อยากไต่ เฮ้ย
ถ่ายรูปเลย
ไม่เดี๋ยวถ่ายตอนลงก็ได้
เออ
โอ
ขาลงเหมือนจะเร็วกว่านะ ดูดิ
โอ้ภูเขาภูเขา
นี่ขนาดฟ้ามันยังไม่เปิดสุดนะเห็นไหม
สวยมากเลยอ่ะ
ก็เปิดอยู่นะ
ไม่มันแบบเห็นแบบท้องฟ้าเลยไม่มีเมฆเลยเห็นคนถ่ายรูปปะ
อ๋อ
ต้องอย่างนั้นสิ
อืมเขาลงมา
เห็นไปถึงฟูจิเลยนะเอาจริงอะ กิ้งคือกิ้งเลยนะ
เราลงทันไหม
นี่ถือว่าสูงแล้วนะท็อปจะนั่งสูงอีกเหรอลูกสวย
เนี่ยครับ
ดูดิแม่เฮ้ยเขาขึ้นมาตรงนี้เลยอ่ะ
มากอ่ะ
อ๋อมันมีลานแถวนี้ด้วยนี่หว่า
ลานเล็กๆไง แต่มันก็ลงแต่มันก็ลงไปข้างล่างนะเขาก็ลงไปข้างล่างนะ
มาเริ่มโอ้ ย เอาทิชชู่มาอีกได้ไหม
มีมีมี
โอ้ยเริ่มหมดแล้ว
แต่จริงๆเขาขี่คอไปเลยเนาะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
บิ๊กบิ๊กช่วยเช็ดหน่อย
โอ้โหนี่
แม่สั่นเลยอ่ะ
นี่เราขึ้นเขาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้เห็นบ้านเมืองเลยแหละ
อืม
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 เมฆไหมแม่
ไม่ค่ะ
ท็อปนี่ทิศแม่หนูหนูว่าสูงแล้วนะท็อปจะสูงกว่านี้อีกเหรอลูก ฮะ
ไม่จะลงเนี่ย
ก็คงคนที่แบบ เซียนแล้วอ่ะ
เออมาตรวจตรานะ โอ้แม่เหมือนที่จีนเลยเนี่ย
เออนะเที่ยวจีนเราไปอ่ะเหมือนขึ้นไม่
แม่ดูดิ ไม่กล้ามองเลยโอ้
อะไรไม่
แอนนาเจอเอลซ่าแอนนา
เออ
ไอ้นั่งฟังแม่
อุ้ยหมอกขึ้นมาอุ้ยนี่มีมีหมอกแล้วว่ะมองไม่เห็นแล้วว่ะ
มองไม่เห็นข้างล่างแล้ว เหนือแม่อีกแม่
นี่ออกไปยังไงอ่ะ หนึ่งสองสาม เย็นเย็น เบียร์ไปไหนมา หนาวเหรอ
ยังเดี๋ยวก็ปิดลูก ไม่หนาวแล้วเออ
กำลังลงเขาค่ะเห็นไหมโอ้สไลเดอร์ หมามีกลัวหมามีกลัวเออ
แม่
สไลเดอร์
โอ้ยเบียร์ดูมันนะเฮ้ยแม่มันลงว่ะ
เฮ้ยสไลเดอร์ค่ะ
กลัวเลยอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก
ตอนนี้ยังไม่เห็นต้องรอฟ้าเปิดก่อน
เออ มันยังไม่เห็นไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวพอลงไปข้างล่างเท่านั้นแหละเบียร์เอ้ย
ตกไปไม่เห็นก้นเลย
เนี่ยไลฟ์สดยังไงอะท็อปอยากไลฟ์สดเหมือนกันนะ
มิดเลยนะ
ฮะ
ไม่ทันแล้วไม่ต้องดูแม่นะ
เบียร์
ไลฟ์สดในเฟซอ่ะ
ว่าฉันทำไม่เป็นเหมือนกันนะเบียร์นะเบียร์ไม่กลัว
นี่ถ่ายหรือยังเนี่ย
ยังเขาถ่ายให้อยู่
น่ากลัวเลยอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก
ตอนนี้ยังไม่เห็นต้องรอฟ้า
เออ
อุ
เปิดก่อน้
ย
ไปยิ่งไดโนเสาร์
โอ้ว้า เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมลูก นะอู้เห็นแล้วค่ะ เห็นไหมข้างล่างมีโรงแรม
เห็นแล้วเบียร์ เออเห็นโรงแรมแล้วอะ
โรงแรมที่สวยมาก แนะนำนะคะ คนไทยที่มาที่นี่ แนะนำให้มาพักที่
เนบะ
เนเนบะนะคะ
เนบะ
ใช่ อาหารก็อร่อย
โรงแรม
โรงแรมก็หร
อันเล็กๆเองดูสิ
ู ของเล่นก็เยอะแยะเลย
ดีเยี่ยม
โอ้โหเบียร์
โอ้ยน้องเบียร์ชอบค่ะ
ไหนน้องเบียร์หน่อยน้องเบียร์หันดูน้องเบียร์หน่อย
น้องเบียร์อยู่ไหนคะ
โน่นให้ดูหน่อยหันให้ดูน้องเบียร์หน่อย
น้องเบียร์อยู่ไหนคะ น้องเบียร์กับแม่บี
เบียร์อยู่นี่ แม่กลัว
แม่เบียร์แต่ไม่ใช่แม่บีม แม่เบียร์นะคะ
ไอเบียร์สวยมาก
โอ้ย
เบียร์ไม่กลัวเหรอ
เรากำลังลงจากเขานะคะ เห็นเขาไหม แนะนำเสนอโรงแรมที่นี่นะคะ
เปิดได้ด้วย
ถ้ามาจริงๆค้างค้างทั้งสองคืน
กำลังดีนะสอง
กำลังสวยกำลังดี โอ้ยสวยค่ะ โอ้ย
เบียร์นั่งเหรอ
นี่เวลาแค่เวลาตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย ไป
แต่นู่นไงแดดโอ้ข้างบนก็
ยังค่ะยังโอ้ยสวยค่ะ เวลาตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะลูก
บ่ายสองจะบ่ายสาม
บ่ายสองให้บ่ายสาม
อุ้ยสวยมากเลยเนี่ย
โอ
จ้ะไป้แล้วโอ้เบียร์
เบียร์โอ้ กอดมามีหน่อยกอดมามีหน่อยโอ้ยมามีกลัวมามีกลัวโอ้
นี่หิมะตกนี้
เอ้ยมาตรงนี้
อ๋อหิมะ มีมันมีมันมี จ้ะหิมะ
เป็นภูเขาที่สวยงามเป็นภูเขาที่น่าค้นหา
จะแกะสติกเกอร์รถออกได้บัง
สวยมากค่ะ
มีมันมีจ๋า
ปีมา เดี๋ยวปีหน้าจะพาหลานมานะคะสองคนพาให้มันด่าเรา
เนี่ย ฮะ โอ้ดูนะ
ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
มีมีตะกี้มีดูอยู่
ใครคะเนี่ย
พี่เห็นสองสามคนอ่ะ
สองสามคนแล้วเหรอ สาลงทุน เฮ้ย
โอ้นู่นมีลานตรงโน้นด้วยโอ้โหน่ากลัวมาก
อุ้ย สวยมาก
ลานเยอะอะลานสกีโอเคด้วย
อืม
อุ้ย
อะไรล่ะลูกนู่นไงดูนู่นไง
ยัง ฮะ
เฮ้ยไปใกล้ประตูไม่ได้ค่ะประตูใกล้ประตูไม่ได้
อุ้ย ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะกำลังลงค่ะ
ลงแล้วลงแล้ว
ใครตดเนี่ย
อันอันนี้ไม่ใช่แม่บีมนะคะ แม่เบียร์ค่ะ
<laughs>
เลิกพี่บีมไม่มีมีแต่แม่พี่บีม แม่พี่เบียร์
ดูสิ นู่นไงนู่นไงเขาเล่นส้กี
อุ ย เห็นไหม
เห็นปะ
เหมือนมดเลยอ่ะ ข้างล่างเหมือนตัวมดเลย จริงๆแล้วเป็นคนทั้งนั้นโอ้ยเห็นต้น
โอ้ยเบียร์กล้ายืนได้ด้วยดูนู่นเลย
อุ้ยเห็นต้นคริสต์มาสค่ะ
เรียนต้นจิงกาเบลค่ะ
เอ้ย ต้นคริสต์มาสค่ะ เอ้ย ลงแล้ว
โอ้ขึ้นสูงอ่ะสูงกว่ากาละ
โอ้
ภาระเยอะเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แบบพักผ่อนหย่อนใจเลย แหว่ แหว่ แหว่
โอ้แล้วอันนั้นเขานั่งมาเปล่าๆเนี่ยนะ
ก็นั่นขึ้นไปเล่น ski ไง
อ๋อแต่เขา
อืม ใช
เขาเล่นส่กี
มีคนดูอยู่คนหนึ่งใครเอ่ย
ใคร โอ้
เธอเหรอ
เธอเหรอคะ
ไม่ใช่
ไปไม่ได้โน่
ไม่ได้โอ้ยลงอีกแล้วค่ะโอ้ยลงอีกแล้วโอ้
ดูนั่นไงลงอีกแล้วลงอีกแล้ว นี่ไงคิด
เออ
เจ้าหญิงเหรอคะ เจ้าหญิงหิมะ
โอ้ลงแล้ว
โอ้
เอลซ่า
ยโอ้ย เดี๋ยวเราตื่นเต้นเกินไปไหมเนี่ย
จะโดด
เออ
โดด
ยาตด
หน้าเปล่าตบนะ
เบียร์กระโดด
เฮ้ ย
ไม่พูด โอ้ดูดิของเบียร์ดูภูเขาเลย
เขาเยอะมากเลยเนาะ
แสงแดดออกสวยมากเลยฝั่งนู้น
แม่ว่าที่
อุ้ยฟ้าเริ่มเปิดแล้วอ่ะดูเนี่ย
ท็อปมันมีที่นี่ที่เดียวอะที่ว่าสวยที่สุดอะที่นี่ป่ะหรือว่ามีที่อื่นอีก
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ไปทั่วญี่ปุ่นนั่นหน่อย <laughs> ต้องลองไปเรื่อยๆไงพอถึงมากันสิบรอบไหมแม่
หรอ ลงแล้วค่ะ
โอ้แดดแม่ท้องฟ้านี่แล้วนะกลับเข้าไปได้ไหม
ไหน ฮะ
เห็นป่ะ
เออโอ้ท้องฟ้าเปิดเสียดาย
โอ้
เปิดเบียร์
แต่ฝั่งเราก็ไม่เปิดนะ
นะ
ฝั่งข้างหลังไม่เปิดนะ
เออนู่นข้างหลังอ๋อแต่ขึ้นไปมันก็มืดอยู่ดี
ใช่โอ้ถ้าเปิดที่สวยเลยเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาอ่ะ เดี๋ยวเจอกันวันหลังนะเชียวที่เนบา
แค่นี้ก็น่ากลัว ไหนคะอุ้ม
ไม่อุ้มค่ะไม่อุ้ม
ก็ไม่ได้อุ้ม
มันนี่ไม่อุ้มค่ะ
ถึงแล้วจ้า
เออ